ฉันพร้อมยอมแลกเดิมพันด้วยชีวิต ไม่เคยคิดจะยอมจำนน แต่จะสู้สุดใจที่มี มันคือเดิมพันที่วางด้วยศักดิ์ศรี นาทีสุดท้ายจะเป็นยังไง จะเผชิญมันไปให้รู้กัน จะสู้ให้โลกจารึกว่าใครทำให้มีความหมายให้ได้มีวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวภูมิภาควันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนครับ วันนี้อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ หลังจากที่คสช.คืนความสุขให้กับประชาชนนะครับ ได้ดูหนังเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรฟรี พร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ข่าวภูมิภาคของเราครับ จะพาคุณผู้ชมร่วมอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวครับ ณ สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สักการะกันครับ ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ครับร่วมขบวนแห่พระบรมรูปจำลองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่บริเวณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักโดยพระบรมรูปจำลองดังกล่าวครับเดิมประดิษฐานอยู่ที่ทำการตำรวจภูธรภาค 6 โดยได้เคลื่อนย้ายจากโรงหล่อจังหวัดนครปฐมครับมายังจังหวัดพิษณุโลกซึ่งผ่านจังหวัดต่างๆในภาค 6 ทั้ง 9 จังหวัดครับวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์จะได้ร่วมสักการะเป็นเวลา1คืนก่อนที่จะอัญเชิญต่อไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำนักงานตำรวจภูธรภาค 6 ได้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำลองขึ้นมีลักษณะพระบรมรูปทรงประทับยืนพระหัตถ์ขวาหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพของชาติไทยพระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงดาบมีความสูงรวมฐาน 9 เมตรครับขนาด 2 เท่าตัวของพระองค์จริงหล่อด้วยวัสดุโลหะสำริด ส่วนการออกแบบและการหล่อครับอยู่ในการดูแลของกรมศิลปากรและในวันพรุ่งนี้ครับก็ขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทั้งประเทศร่วมชมภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนยุทธหัตถีตามโรงภาพยนตร์ในเครือพร้อมมิตรโปรดักชั่นสหมงคลฟิล์มรอบคืนความสุขให้คนในชาติฟรีเวลา 11 นาฬิกา 1 รอบ 1 โรงต่อ 1 สาขาเท่านั้นครับมาก่อนก็รับสิทธิ์ก่อน 1 คนต่อ 1 ที่นั่งรับจำนวนจำกัดนะครับ ครับไปกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพญาช้างบ้านนะครับมีชื่อว่าพลายเอกสิทธิ์ซึ่งตรงตามตำราคชศาสตร์ครับมีลักษณะสวยงามโดยเฉพาะงาคู่โค้งยาวและเคยร่วมแสดงหนังฮอลลีวูดมาแล้วด้วยครับ ช้างพลายเอกสิทธิ์วัย 30 ปีที่มีความสง่างามครับโดยเฉพาะงาคู่งามที่ออกมาเป็นคู่โค้งเข้าหากัน เป็นช้างที่ตรงตามตำราพญาช้างบ้านครับมีเล็บเท้า 18 เล็บเป็นคู่มีหางเป็นผู้โหนกหน้าใหญ่ในตาเป็นมิตรที่สำคัญครับเคยผ่านงานแสดงระดับฮอลลีวูดเรื่อง In the Sun มาแล้วนะครับรวมถึงหนังดังฮ่องกงครับหลิวเต๋อหัวคนสองคมและงานสารคดีของหลายประเทศตอนนี้พายเอกสิทธิ์จึงกลายเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเลยครับเรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องเข้ามาหาและขอถ่ายรูปทันทีครับเพราะว่าความสง่างามน่าเกรงขามของพายเอกสิทธิ์นั่นเองส่วนใครครับที่อยากไปชมก็ต้องไปดูกันเลยครับที่สวนสัตว์เชียงใหม่โดยนายศินรินทร์เรียงเงินเจ้าของพลายเอกสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าพลายเอกสิทธิ์เป็นพญาช้างบ้านที่ตรงตามตำรามีความสง่างามเชื่องและเป็นมิตรครับถ้าช้างบ้านด้วยกันมาเห็นเนี่ยก็จะเกรงกลัวครับเพราะว่าน่าเกรงขามแตกต่างจากช้างบ้านทั่วไปซึ่งปัจจุบันจะหาช้างที่มีคชลักษณ์ดีแบบนี้นะครับอย่างพลายเอกสิทธิ์เนี่ยยากมากซึ่งพญาช้างบ้านเป็นมรดกตกทอดกันมาครับใครที่มีไว้ก็จะช่วยประดับบารมีครับ ครับยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวคืนความสุขราคาเพียง 20 บาท การันตีรสชาติความอร่อยด้วยนะครับขายได้วันละเกือบ 300 ชามเลยทีเดียวครับ ตีนไก่ปีกไก่และก็น่องไก่ที่อยู่ในน้ำซุปร้อนๆนะครับพร้อมเสิร์ฟเป็นเมนูอาหารของร้านก๋วยเตี๋ยวคืนความสุขราคาเพียง 20 บาทครับขายอยู่ที่ 5 แยกสันติธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ลูกค้าก็เยอะแยะมากมายครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาครับเพราะว่าราคาถูกย่อมเยาครับ คุณป้าเจ้าของร้านครับรัชนีคชพรหมซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว 20 บาทรสแซ่บๆครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่าขายก๋วยเตี๋ยวราคาชามละ 20 บาทมา 1 ปีแล้วนะครับกำไรเนี่ยอาจจะไม่มากไม่มายครับแต่ว่าลูกค้าหลายคนก็ยังใจดีนะครับบอกว่าป้าขึ้นราคาเถอะแต่ป้ารัชนีก็เล่านะครับว่าไม่อยากจะขึ้นราคาครับแค่ได้เห็นคนกินอิ่มแล้วก็ยิ้มออกเนี่ยแค่นี้คุณป้าก็มีความสุขแล้วล่ะครับนี่แหละครับเลยเป็นที่มาของก๋วยเตี๋ยวคืนความสุขอย่างแท้จริงครับส่วนเมนูที่อยากจะให้ไปลิ้มลองนะครับก็มีหลากหลายเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นต้มซุปเปอร์ขายกันตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงดึกดื่นเที่ยงคืนครับคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปแถวแถว 5 แยกสันติธรรมก็ช่วยไปอุดหนุนคุณป้ารัชนีเขาหน่อยนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้ครับเราจะไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับเขาก็ได้ลงไปอบรมการผลิตบล็อกประสานววให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเขาค้อเพื่อเป็นการสร้างรายได้ครับ การอบรมทำบล็อกประสานววที่ว่านี้ครับก็มีขึ้นที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโรงเรียนบ้านดงหลงหมู่ 6 ตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก็ได้นำเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยอบรมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับโดยการทำบล็อกประสานววนั้นนะครับก็จะเน้นการใช้วัตถุดิบในพื้นที่อันได้แก่ดินลูกรังหินฝุ่นทรายหรือวัสดุเหลือทิ้งต่างๆที่มีความเหมาะสมครับก็จะนำมาผสมกับปูนซีเมนต์และน้ำในสัดส่วนที่พอเหมาะอัดเป็นก้อนด้วยเครื่องอัดแล้วก็นำมาบ่มให้บล็อกแข็งตัวประมาณ7วันครับก็จะได้บล็อกประสานววที่มีความแข็งแกร่งสูงมีลักษณะพิเศษนะครับที่สามารถใช้ในการก่อสร้างอาคารต่างๆได้สวยงามตามธรรมชาติอยู่สบายไม่ร้อนอบอ้าวครับแล้วก็ยังสามารถก่อสร้างเป็นถังเก็บน้ำได้อย่างรวดเร็วสวยงามประหยัดกว่างานก่อสร้างทั่วไปอีกด้วยครับคุณยงวุฒิ เสาวพฤกษ์ครับผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่าการจัดอบรมครั้งนี้อบรมให้ฟรีครับโดยมุ่งหวังที่จะส่งเสริมให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพแก่ชาวบ้านดงหลงซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการนำไปต่อยอดทำเป็นธุรกิจในอนาคตได้ครับ ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับกลับมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ผมปวดร้าวมากที่สุดเลย ผมผิดพลาด ในฐานะที่เป็นมุสลิมผิดตอนเนียด ผมเนียดว่าจะไปหาตังค์เพื่อต้องการที่จะไปยุ่งครอบครัวให้อยู่ดีมีสุข แต่พลาดแล้วครอบครัวผมไม่เคยได้ยำมาอากันเลย ต่างคนต่างแยกกันอยู่ คิดว่าเฮือนเป็นพระเจ้าซึ่งความผิดพลาดมากครอบครัวผมหาความสุขไม่ได้กลายมาเป็น ครัวครอบมันไม่ได้เป็นครอบครัวเลย วันนี้ดีใจมากๆเลยเพราะเราได้เดินตามรอยเท้าพ่อและที่สำคัญพ่อหลวงเราคือองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งเราเลยพ่อไม่เคยลอกลูก เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อก็เลยบอกว่าเอามาใช้นะลูกและให้นำวิธีมุสลิมมันประยุกต์ในศาสนามาใช้ด้วยก็คือบ้านกว้างนางดีริสกีไกลที่ยิ่งน้อยเท่าใดก็ยิ่งดีทำเกษตรท่วนทางเที่ยใส่รองเท้าเราอย่าใส่รองเท้าเขาเราอยู่ได้ใบดีเลยปลอลบประทานไว้ให้เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ลบไปใช้โครงการนะแล้วชุมชนทุกอย่างจะมีแต่ความสุขมีแต่ความสงบเพราะเรายำมาอะตั้งแต่ครัวเรือนกันไปแล้วครับ
แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี แบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี และแบบนี้ก็เรียกว่า สามัคคี สามัคคีคือความพร้อมเพรียงกันทำสิ่งดีๆในทางสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ คนไทยรักชาติต้องสมานสามัคคี
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวภูมิภาคครับยังอยู่กับผมนะครับหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยลาพุ่มพวงครับเราไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งเคยเกิดข่าวใหญ่นะครับกรณีสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีครับซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักครับเกิดขาดและก็พังลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตในเวลานั้น 4 คนครับบาดเจ็บอีก 14 คนเมื่อวันที่ 28 เมษายนปีที่แล้วครับจนมีการร้องเรียนไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับให้เข้ามาช่วยตรวจสอบและก็ดูแลทั้งเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยรวมไปถึงการก่อสร้างสะพานใหม่ครับซึ่งล่าสุดก็มีความคืบหน้าแล้วครับ นางผานิชนิติทันประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคณะครับได้ลงพื้นที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อตรวจสอบกรณีญาติผู้เสียชีวิตครับเข้าร้องเรียนให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของนายเชษฐาปทุมรังสีนายกเทศมนตรีตำบลท่าหลวงกรณีละเลยไม่ออกคำสั่งปิดสะพานทั้งที่ทราบนะครับว่าสะพานชำรุดจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นรวมถึงการจ่ายเงินชดเชยที่ได้รับล่าช้าครับโดยประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ระบุนะครับว่าเรื่องการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้เสียหายนั้นมีความเกี่ยวเนื่องกับคดีในชั้นศาลทำให้การจ่ายเงินชดเชยเกิดการล่าช้าแต่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กำชับให้ทุกฝ่ายเร่งรัดคดีให้รวดเร็วมากขึ้นกว่านี้ครับเพื่อเป็นการคลี่คลายปัญหาให้ได้โดยเร็วครับสำหรับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในการเดินทางข้ามแม่น้ำที่เชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือนั้นขณะนี้ครับก็กำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาทดแทนของเดิมที่พัง1แห่งและทดแทนสะพานที่ชำรุดอีก1แห่งที่บริเวณหน้าวัดไก่จ้นครับโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบสะพานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสะพานคอนกรีตมีความกว้างผิวจราจร2 เมตรและมีต่อหม้อเป็นฐานในการรองรับครับแทนการสร้างสะพานแขวนเหมือนแบบเดิมที่ใช้ลวดสลิงยึดเพื่อใช้สำหรับคนเดินข้ามแล้วก็ขับขี่จักรยานยนต์เท่านั้นโดยได้เสนอใช้งบประมาณในการสร้างสะพานใหม่ทั้ง2แห่งจำนวน 26 ล้านบาทหรือว่าสะพานละ 13 ล้านบาทนั่นเองคาดว่าจะเริ่มดำเนินขออภัยครับคาดว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปลายปี 2557 นี้ครับแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 1 ปีครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ครับก็ได้มีการจัดอบรมอาชีพเสริมให้ชุมชนตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนพื้นที่ช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หวังให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ พันเอกทัศพลสุภีสุนทรผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ครับนำกำลังพลร่วมกับศูนย์การศึกษานอกระบบ อำเภอบ้านกรวดจัดโครงการอบรมอาชีพเสริมให้กับกลุ่มแม่บ้านบ้านสายโท 6 ใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนพื้นที่ช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างบ้านสายโท 6 ใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์กับบ้านจุ๊บโกกีตำบลอำปึดนะครับอำเภอบันเตียอำปึดจังหวัดอุดรมีชัยโดยจัดให้มีการรวมกลุ่มแม่บ้านจากนั้นนำวิทยากรครับเข้ามาให้ความรู้และก็สอนวิธีการผลิตอาทิน้ำยาล้างจานยาสระผมครีมนวดผมสบู่เหลวและก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับนอกจากนั้นก็ยังมีการทอเสื่อกกและผลิตภัณฑ์จากกกรวมทั้งโครงการเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติกซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการเบื้องต้นจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ครับโดยมีผู้สนใจเข้ารับการอบรมกว่า 50 คนสำหรับการจัดอบรมอาชีพเสริมให้กับชุมชนตามโครงการหมู่บ้านคู่ขนานในครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับนอกจากจะสามารถนำผลิตภัณฑ์ไปใช้เองได้ในครัวเรือนแล้วเป็นการลดรายจ่ายแล้วนะครับก็ยังสามารถนำไปจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนอกจากนั้นก็ยังส่งผลให้ราษฎรในชุมชนครับได้มีส่วนร่วมและสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ยั่งยืนต่อไปครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจนะครับติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พลตำรวจโทเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนโครงการชุมชนสำนึกรักถิ่นเกิด เพื่อให้ประชาชนมีความรักใคร่สามัคคี โดยปลุกจิตสำนึกชุมชนร่วมกัน รวมทั้งแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมในหมู่บ้านหรือชุมชน โดยการขยายต่อไปจนครบทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 4 มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 30 กันยายน 2558 ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกิจกรรมส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาเพื่อลดความขัดแย้งและสลายสีเสื้อให้ทุกกลุ่มหันกลับมาร่วมมือกันโดยยึดถือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความสงบสุขปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักซึ่งผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมมีทั้งส่วนราชการระดับอำเภอระดับท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและประธานกลุ่มต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพิจิตรจัดมหกรรมงานหอการค้าพาณิชย์และเกษตรแฟร์ครั้งที่ 8 นำสินค้าราคาประหยัดช่วยเหลือค่าครองชีพมาจำหน่ายเช่นไข่ไก่ 60,000 ฟองในราคาฟองละ 1 บาทน้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ 10 บาทรวมทั้งสินค้าโอท็อปนอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าจากแหล่งผลิตส่งตรงถึงมือผู้บริโภคเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้ามากขึ้นและเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพิจิตรโดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้ที่ลานวัดท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตร
ช่วงนี้จะพาไปดูนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับปลอดสารพิษที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างครับถือเป็นทางเลือกใหม่แก่ชาวนาครับได้ราคาดีตลาดมีความต้องการมากเพราะว่าประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ท้องนาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นนาข้าวสายพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของชาวนาตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เป็นการทำนาแบบทางเลือกใหม่ได้ผลผลิตดีและราคาดีด้วย โดยที่ตำบลเขาแร้งได้รวมกลุ่มปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ประมาณ 8-9 คน โดยทำนาแบบปลอดสารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมี แต่หันมาใช้น้ำหมักชีวภาพที่ลงมือทำเองทำให้ลดต้นทุนการผลิตและได้ข้าวที่มีคุณภาพนายโสพลศรีกุหลาบชาวนาบอกว่า ตนเองได้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่กว่า 30 ไร่ โดยเน้นการทำนาแบบปลอดสารพิษไม่ทำลายธรรมชาติ แต่หมักหน่อกล้วยผลิตเป็นฮอร์โมนเพื่อย่อยสลายตอซังทำให้ช่วยประหยัดต้นทุนสำหรับผลผลิตต่อไร่อาจจะไม่สูง แต่ข้าวได้ราคาดีและดินมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตอนนี้นะฮะถ้าพูดถึงราคาแต่ผลผลิตต่อไร่เราอาจจะไม่สูงเพราะเราไม่มีสารเคมี ถ้าพื้นที่นาของเกษตรกรที่ทำใหม่ๆอ่ะคือเขาใช้เคมีมาทุกฤดูเลย ถามว่าดินจะเป็นกรดเป็นด่าง ถ้าเกิดเรามีการปรับปรุงคุณภาพดิน ใช้การหมัก ตอซังแล้วผมคือได้เปรียบอย่างหนึ่งผมทำตอซังหมักมาทุกฤดูเลยครับ หมักตอซังถ้าฤดูนาปีเราหมักไม่ได้เราก็เป็นการอัดไปให้งัวทานที่เก็บไว้ให้งัวกิน แล้วก็คือทำให้เราดินพื้นดินเรามีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับตอนนี้ครับ
ส่วนการสนับสนุนจากภาครัฐ นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่า ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่อำเภอบ้านโป่ง และตำบลเขาแร้ง ขณะนี้กำลังติดตามการรวมกลุ่มของชาวนา ส่วนการตลาดทางจังหวัดมีโครงการรถโชว์ ซึ่งจะเชิญกลุ่มของตำบลเขาแร้งร่วมนำผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปวางตลาดขายตามงานของราชการ ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถระบายผลผลิตที่มีอยู่ได้
ที่ว่าจังหวัดจะเข้าไปดูแล โดยเฉพาะในเรื่องของ การสร้างความเข้มแข็ง เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการที่จะแปรรูปนะครับ อย่างเช่นเครื่องแพ็คถุงสูญญากาศเหล่านี้นะครับ เข้าใจว่ายังไม่มี แล้วก็ในเรื่องของการตลาดที่จังหวัดมีโครงการรถโชว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโอท็อปกลุ่ม อะไรต่างๆที่จังหวัดให้งบประมาณไปอยู่แล้วเนี่ยก็จะเชิญกลุ่ม ของเขาแล้งเนี่ยนะครับเข้าไป
ชาวนาปรับตัวหันมาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารเคมี ผู้บริโภคอย่างเราก็ลองหันมารับประทาน นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังเป็นการส่งเสริมและช่วยเหลือชาวนาอีกทางหนึ่งด้วย
สำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการครับก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/ เพจข่าวภูมิภาคสททครับ และวันนี้ครับเราจะลากันด้วยภาพการแสดงของวงกองยาวตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับประชาชนท่ามกลางสายฝนในกิจกรรมคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์ครับวันนี้ผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมทีมข่าวภูมิภาคต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ขอเป็นส่วนหนึ่งใน